สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาในหมวดงานของการต่อจิ๊บนะครับ มี FC ถามเข้ามานะครับว่าเมื่อไหร่จะต่อจิ๊บให้ดูสักทีนะครับ ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้ไม่ได้ ต่อจิ๊บอย่างเป็นทางการนะครับ แค่มาบอกคร่าวๆว่าวิธีต่อจิ๊บนะครับว่าเป็นยังไง การต่อ การเก็บการถอดสลัก ตรงไหนมั่งมีจุดตรงไหนบ้างนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตลงมานะครับ เราไปเริ่ม วิธีการต่อจิ๊บกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานอนบูมให้สุดเลยนะครับ เพื่อสะดวกในการทำงานในการต่อจิ๊บนะครับ แล้วให้เราไปถอดสลักนะครับตัวนี้นะครับ อยู่ที่ปลายของจิ๊บนะครับ ทำการถอดสลักตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอถอดเสร็จแล้วนะครับ เอาสลัก ไปเสียบไว้ตรงที่เสียบไว้ตรงนี้นะครับ เสียบไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาดึงสลักตัวนี้นะครับ ให้เราดึงสลักข้างหลังออกก่อนนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราดึงออกแล้วนะครับ ให้ดึงแกนตัวนี้นะครับ มาล็อกไว้กับตรงนี้นะครับ เราก็จะได้แกนตัวนี้นะครับ ไปต่อยึดตัวจิ๊บนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ปลายบูมนะครับ ก็จะได้เป็นแกนลักษณะอย่างนี้นะครับ2ตัวเอาไว้ยึด ตัวจิ๊บนะครับ ทำการถอดสลักเสร็จแล้วก็ ปลด จิ๊บลงมาเลยนะครับ โดยการ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ให้เราทำการยืดบูมออกไปก่อนนะครับ ประมาณสัก50เซนถึง60เซน โดยประมาณนะครับ ให้หลุดพ้นจากตัวยึดสลิงนะครับ ตัวนี้นะครับ เลยประมาณสัก10เซนหรือ20เซนก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราง้างแกนตัวนี้นะครับ ตรงหัวจานเพื่อ ล็อก สายไฮดรอลิกนะครับ ตัว slope จิ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกสายไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกไปตามบูมนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็ดึง แล้วก็มันจะดึงออกได้นะครับตัวนี้ จะมีอยู่ทุกบูมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับสาย safety นะครับสายวัดระยะนะครับอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับเราก็เอาไปต่อเข้าจ้ำกับ สายที่เราถอดตรงนี้นะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ พอเรา slope ลงมาแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูตามวิดีโอนะครับ
บอกผมเลยเด้อเสียงดังๆเลย
เข้าไปเข้าไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อีก โอเค โอเคโอเค โอ้
ตรงนี้ครับมาตรงนี้
ฝั่งนี้แดดไม่ค่อยดี
มาใกล้ๆ
โอ้ยไปใกล้ไหลมันก็ช็อตเอาเลยอะ
มาเลยนี่มาดูสังเกตตรงนี้ครับ ถ่ายตรงนั้นเลย
ตรง
สังเกตตรงรู
หัวที่มันโผล่ออกมานี่บ่
ใช่ครับ เราจะมีสลักเสียบเข้าไปตรงนี้ก่อน เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียบเข้าไปฝั่งนี้นะครับมีสลักสองตัว
มีเหมือนกัน โอเค
สลักสองตัวเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูในรูปเลยครับ นี่
จัดไป
อันนี้คือแค่สาธิตคร่าวๆ
ไม่ใช่ทองจันนะ
ให้เราเอาสลักนะครับมาใส่รูแรกของ ตัวจิ๊บก่อนนะครับมันจะมีสลัก ตรงวงสีแดงๆตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เราตั้งบูมขึ้นนะครับเพื่อจะเอาสลิงเส้นประมาณ3เมตรถึง4เมตรนะครับมาคล้องตรงปลายจิ๊บนะครับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรานอนบูมลงนะครับอย่าเพิ่งดึงให้ตึงนะครับแค่พอประมาณนะครับ แค่ไม่ให้มันหลุดนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆนอนลงมา เพื่อจะทำการปลดสลัก นอนให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ ดึง เบสสลิงให้ตึงนะครับ ตึงพอประมาณนะครับเพื่อให้ถอดสลักได้นะครับ สลักก็จะเป็นสลักตัวนี้นะครับ หลังที่ สลักหลุดแล้วนะครับเราก็ค่อยๆตั้งบูมขึ้นนะครับ ค่อยๆหย่อนสลิงทีละน้อยนะครับอย่าหย่อนเยอะนะครับ พอประมาณนะครับค่อยๆพอตั้งได้ที่ก็เราก็เลียสลิงลงมาเพื่อให้มันห้อยลงมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลดสลิงที่รั้งไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอารอกหัวรอกของเรานะครับไปขัดไว้กับปลายจิ๊บนะครับล็อกให้ดีนะครับ เพื่อจะทำการ นอนบูม และยืดบูมไปพร้อมๆกันนะครับค่อยๆทำไปนะครับ เพื่อให้ตัวรอกดึงตัวจิ๊บ ขึ้นไปนะครับ ลักษณะตามภาพเลยนะครับ พอนอนบูมได้ที่นะครับให้ตึงนะครับ พอจิ๊บเราตึงแล้วเราก็พอนะครับ กะนอนให้พอดีให้เรายืน ทำงานได้นะครับ ให้ปลายบูมสูงกว่าพื้นดินประมาณ1 เมตรนะครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน ติดตั้งต่อไป ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ ให้เราถอดสลักมาใส่อีกรูหนึ่งนะครับเพื่อให้กระชับ ของตัวจิ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราดึงสลักออกมานะครับแล้วก็ยกตัวยึดขึ้นแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นให้เราถอดสเตย์หลังบูมนะครับ วิธีถอดก็ทำตามภาพเลยนะครับ เพื่อจะ ยึด หลังบูม เป็นขั้นตอนในต่อไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาสายไฟนะครับ สายไฟสายระยะ สาย safety นะครับมาต่อให้เรียบร้อยนะครับ ตามลำดับภาพเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เรียงสายไฮดรอลิกให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการจบการต่อจิ๊บนะครับ ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับการต่อจิ๊บในครั้งนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการต่อจิ๊บนะครับของรถเครนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ